ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็มาอยู่ในเกมของ Free Fire นะครับผมมานะครับผมในคลิปนี้ในเกม Free Fire กับผมนะครับเรามาพูดในส่วนของกิจกรรมนี้กันนะครับเสริมสกาล่ามิดไนท์นะครับผมเปิดดวงชะตาของคุณนะครับให้ครบเก้าทีนะครับผมรับไอเทมดีๆเข้าครันเลยนะครับผมมานะครับสำหรับระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมกราคมนะครับไปจนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมเสริมชะตาล่ามิดไนท์นะครับผมนี่อ่านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าข้างในนี้นะครับผมจะมีรายละเอียดกิจกรรมนะครับผมไปยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับมาไปดูกันรายละเอียดกิจกรรมกันครับ อ่านะครับตอนนี้เข้ามาอยู่ในหน้า pop-up กิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยากให้คุณเห็นเลยนะครับผมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาให้ทำอะไรเนาะผมเห็นแค่กราฟไพ่นะครับผมจำนวนเก้าใบด้วยกันนะครับแถวบนสามนะครับแถวกลางสามแล้วก็แถวล่างอีกสามนะครับผมรวมทั้งหมดเก้าใบนะครับผมอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นยังไงครับกิจกรรมนี้นะครับผมคือเขาบอกว่าให้คุณนะครับผมสามารถเลือกเปิดการ์ดได้ทีละหนึ่งหรือสองใบนะครับผมโดยหากคุณเปิดทีละสองใบนะครับคุณจะได้รับส่วนลดนะครับผมพิเศษซึ่งคุ้มกว่าการเปิดทีละใบสองคันนะครับผมอ่านะครับแล้วก็ยังมีบ่อยนะครับว่าการเปิดหนึ่งการ์ดนะครับผมมีค่าเทียบเข้ากันหนึ่งไอเทมนะครับผมโดยคุณสามารถดูรายการไอเทมที่อยู่ใกล้การ์ดได้ทั้งหมดเลยนะครับผมข้างแถบด้านซ้ายมือนะครับแล้วคุณจะได้รับนะครับผมไอเทมทั้งหมดในกิจกรรมเมื่อเปิดการ์ดครบทุกใบนั่นเองนะครับผมอ่านะครับคุณกล้าพอไหมถ้าหากคิดว่าแน่นะครับผมก็มาวัดกันในกิจกรรมเสริมสกาล่ามิดไนท์กันนะครับนี่คือ รายละเอียดกิจกรรมเนาะคือเขาจะให้เรานะครับเลือกเปิดนะครับได้สองแบบด้วยกันนะครับคือเลือกเปิดทีละใบหรือว่าจะเลือกเปิดทีละสองใบนะครับผมซึ่งเมื่อเราเลือกเปิดทีละสองใบนะครับผมก็จะมีการประหยัด diamond มากกว่าเปิดทีละใบนะครับผมเพราะว่าอาจจะไป diamond เสียมากขึ้นเรื่อยอย่างเช่นรอบแรกนะครับผมเสียเก้า diamond ครับผมรอบที่สองอาจจะเสียสิบแปด diamond ในคุกก็ไหมเดี๋ยวเราจะเปิดแบบสองใบเลยดีกว่านะครับให้เขาเขียนไว้ว่าลด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและนี่คือของรางวัลทั้งหมดอยู่นี่นะครับมีอยู่เก้าอย่างด้วยกันนะเห็นไหมครับมีเก้าอย่างด้วยกัน นะครับนี่คือของรางวัลทั้งหมดเลย นะครับ ซึ่งส่วนมากนะครับผมผมก็มีนะส่วนมากผมมีแล้วนะครับอย่างเช่นค่านี้ผมมีแล้วค่านี้ผมมีแล้วแม้อันนี้ผมก็มีแล้วนะครับ skin กระคานี่ผมก็มีแล้วนะในนี้ผมมีแล้วสามอย่างนะครับ skin กระเป๋านะครับบัตรสร้างเกมอะไรพวกนี้ยังอยากได้อยู่นะครับคือแม้ว่าผมยังไม่มีแต่ก็อยากได้อยู่ดีนะครับมาเปิดสองใบครับผมยืนยันครับลด หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าผมจะได้รับอะไรนะครับสองใบครับมา มาดูกันนะครับว่าจะได้รับอะไรครับนี่มาแล้วครับ ขอให้เราคลิปเปิดเองเนาะใช่ไหมขอให้เราคลิปเปิดได้เองเลยใช่ไหมครับมาผมคลิปเปิดอันนี้อ่านะครับแล้วเราคลิปเปิดก็อีกใบหนึ่ง อ่าโอ้โหได้มาเป็น skin อาวุธปืนนะครับกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับนี่นะครับก็เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนมาจำนวนสองกล่องเนาะ รอบถัดไปนะครับผมเราจะเสียนะครับผมอย่างที่เห็นกันเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด diamond นะครับเปิดสองกล่องนะครับก็จะประหยัด diamond ผมได้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอ่ะไปครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด diamond หน่อยแล้วก็เปิดแค่สองรอบเนาะมา น่าได้มาเป็นแมสนะครับผมไม่เป็นไรครับวันนี้นะนะครับ ได้ skin กระเป๋ามาด้วยนี่ skin กระเป๋ามานะครับผมในส่วนของแมสนะครับผมมีแล้วเนี่ย อันนี้คือของที่ผมได้มานะครับอันนี้เปิดดูไม่ยากไม่เป็นไรครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะว่าผมมีแมสแล้วนะครับผมนี่ผมมีแมสแล้วแมสอยู่ไหนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเข้าเกมให้ดูนี่ไงผมใส่อยู่ไหมใช่แมสที่ผมใส่อยู่ไหมหรือคนละแมสกัน ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าใช่แมสที่ผมใส่อยู่หรือเปล่านะครับนี่ นะครับเนี่ยผมมีแมสอยู่นะหรือว่าไม่ใช่ผมเออใช่ครับผมนี่แมสนี้ครับผมมีแล้วในเนี่ยสีแดงนะแมสนี้แหละ นะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะแมสที่สุ่มได้จากในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับเนี่ยกิจกรรมนี้ นี่อ่านะครับกิจกรรมล่ามิดไนท์เนี่ยก็คือแมสนั่นแหละ นะครับนะนะครับนี่และในที่สุดนะครับตอนนี้ผมก็มี skin กระคารอบขับไปจะเสียห้าร้อยเก้าสิบแปด diamond นะครับผมในการเปิด นั่นเองนะครับผมห้าร้อยเก้าสิบแปด diamond เนาะก็สำหรับใครที่อยากจะสุ่มต่อนะครับก็สามารถสุ่มต่อได้นะครับผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าคือว่าผมหมดไปก็พอสมควรแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไงผมก็ได้รับ skin กระเป๋ามาเนาะพอ skin กระเป๋านี้ skin นี้ผมยังไม่มีเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูที่คันผม ผมยังไม่มี skin กระเป๋านี้นะครับผมผมได้มาก็ดีใจนะครับอยู่เนี่ยกระเป๋าสะพายเนี่ยเห็นไหมครับผมไม่มี skin กระเป๋า skin นั้นเลย นะครับแล้วผมเปิดได้มาก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะดีใจดีใจครับอย่างน้อยผมก็ได้ skin กระเป๋าใหม่มาที่ผมไม่มี นะครับ skin กระเป๋าผมมีไม่เยอะนะเนี่ยมีแค่นี้ มีไม่เยอะครับมีนิดเดียว skin กระเป๋าผมเนี่ยเห็นไหมครับมีนิดเดียวบางคนนะครับผมที่เล่นเกม Free Fire มาแล้วกับ season แรกๆนะครับผมก็จะมี skin กระเป๋าเยอะกว่าผมแน่นอนนะครับนี่อ่านี่คือ skin กระเป๋าผมยังไม่มี skin นะเนาะนะครับผมก็สำหรับ item นั้นนะครับผมจะดึงเข้าคลังทันทีเลยหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับผมแต่ผมว่าน่าจะดึงเข้าคลังเลยนะจากที่เขาบอกเลยนะครับว่า item จะเข้าคลังทันทีนะครับเนี่ย นะครับรับ item ดีๆเข้าคลังนะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเข้าคลังในที่นี้คือจะเข้าในกระเป๋าของเราเลยหรือว่าจะเข้าที่กล่องจดหมายนะครับเนี่ยเราก็ไปดูในกล่องจดหมายเนาะแต่ก็ออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับจึงจะเข้ามาให้เราเนาะก็ ไม่เป็นไรนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้ผมก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับใครที่อยากจะเข้ามาสุ่มในส่วนของกิจกรรมล่ามิดไนท์กิจกรรมนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาสุ่มได้เลยนะครับเพราะว่าเผื่อคุณดวงดีนะครับดวงดีในที่นี้หมายถึงอะไรครับเผื่อคุณดวงดีนะครับผมคุณจะได้รับนะครับผมในส่วนของ skin แฟชั่น skin นี้ทันทีเลยในการสุ่มเพียงแค่รอบเดียวอ่ะนะครับใครดวงดีผมเจอแล้วนะผู้โชคดีนะครับผมที่สุ่มรอบเดียวได้รับ skin นี้เลยในกลุ่ม Facebook Garena Free Fire Official นะผมไปดูมาอยู่นะครับก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปทำกิจกรรมเนี้ยผมไปดูในเฟซมาก่อนเห็นมีคนสุ่ม หลายผมก็เข้าไปแสดงความยินดีกับเขาใกล้มีเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่เขาสุ่มได้นะครับผมแล้วผมก็เลยมาอัดคลิปนี้มาสุ่มให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพื่อความเข้าใจนะครับนะนะครับแต่ว่าผมเข้ามาตอนแรกก็ยังสับสนอยู่นะเอ๊ะมันเล่นยังไงมันมีไพ่มาอ๋อแล้วผมก็เข้าไปอ่านรายละเอียดกิจกรรมสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการเล่นในส่วนของกิจกรรมนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดกิจกรรมวิธีการเล่นได้นะครับผมขอไม่บอกอย่างละเอียดเลยเห็นไหมครับนี่อย่างละเอียดเลยอ่ะง่ายเลยนะว่าระยะเวลากิจกรรมถึงวันไหนเล่นยังไงบ้างนะครับไม่ยากหรอกกิจกรรมนี้แค่คุณนะครับเลือกเปิดการ์ดทีละใบหรือเลือกสองใบก็ได้นะครับผมเลือกหนึ่งใบก็จะเสีย diamond แพงหน่อยนะครับแต่ถ้าเลือกแบบสองใบก็จะประหยัด diamond มากกว่าเลือกหนึ่งใบอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะมาดูได้เนาะนะครับ อ่ะนะครับผมก็เอาไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ผมนะครับในการที่ผมได้เข้ามาทำการกดสุ่มนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมมานะครับในส่วนของกิจกรรม นี่ครับผมกิจกรรมล่ามิดไนท์นะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ